ครั้งหนึ่งเกมเมอร์ชาวไทยเคยปราบ AI จากผู้สร้าง ChatGPT มาแล้ว และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในโปรเจกต์ OpenAI 5 เมื่อพูดถึง OpenAI หลายคนต้องรู้จักในฐานะผู้สร้าง ChatGPT ครับ แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปในปี 2018 OpenAI เคยได้เริ่มโปรเจกต์ชื่อ OpenAI 5 ซึ่งเป็นการสร้าง AI ที่ออกแบบมาเพื่อเล่น Dota 2 เกม 5 คน โดยหลักการทำงานของ AI ตัวนี้ก็คือ การเรียนรู้เกม Dota 2 อย่างลึกซึ้ง และค้นหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อเอาชนะเกมนั้นๆ ด้วยระบบประมวลผลสุดทรงพลังทำให้ AI สามารถเล่นเกม Dota 2 ได้แบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เปรียบง่ายๆว่าในเวลาเพียง 1 วันของมนุษย์ พวก AI ก็สามารถเล่น Dota 2 ได้ถึง 1.5 ล้านชั่วโมง พวกมันจึงสามารถเรียนรู้pattern สารพัด การออกไอเทม และการเดินเกมอย่างรัดกุม OpenAI 5 จึงสามารถตบทีมอาชีพของฝั่งมนุษย์ยับยับๆทั้งทีม Lithium SG Esport และ Alliance ที่พ่ายแพ้ AI 2 เกมติดต่อกัน ไม่เว้นแม้แต่ทีมแชมป์โลกประจำปี 2018 อย่าง OG ที่แตกพ่ายให้กับ OpenAI 2 เกมติดต่อกัน หลังจากนั้นไม่นานทาง OpenAI ก็ได้เปิดสนามประลองนาม OpenAI 5 Arena เพื่อให้ผู้เล่นทั่วทั้งโลกได้มาวัดฝีมือกับ AI ตัวนี้ และผลปรากฏว่าทีมแรกของโลกที่กำราบ AI ในรายการนี้ได้สำเร็จก็คือทีม Alpha Red จากประเทศไทยเรานี่แหละ แต่ทว่าดีใจอยู่ไม่นานทาง OpenAI ก็ออกมา shot feel พูดว่าเหตุผลที่ AI พ่ายแพ้ครั้งนี้มีต้นเหตุมาจากบั๊กเท่านั้น คนไทยจึงฟอร์มทีมกันใหม่ประกอบด้วยจับมิคาสะแทนนี่ เต้ย และด็อกเบน ไล่ตบ OpenAI 5 จนเอาชนะไปได้ถึง 3 รอบ หมดข้ออ้างละทีนี้ เมื่อสิ้นสุดโปรเจกต์ OpenAI 5 สรุปข้อมูลได้ว่า AI สามารถเอาชนะมนุษย์ได้ถึง 99.4%ซึ่งปัจจุบัน OpenAI ไม่ได้สานต่อโปรเจกต์การแข่งขันนี้แล้ว แต่จะนำชุดข้อมูลที่ได้จากการศึกษาไปพัฒนา AI ในอนาคตนั่นเอง